สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคย FC ใหม่ FC เก่านะพี่ใจจะพามาสรุป4นอย ของวันที่ 15 กันนะพี่น้องจ้าเรามาดูผลสรุปกันเลยนะคะ เฉพาะกิจนะคะผลที่ออก 97415 นะคะพี่น้อง74พี่ใจก็ไปอยู่ในชุดรวมเนาะ74แล้วก็15นะคะพี่น้องจ๋า15พี่ใจไม่มีนะคะแต่ว่ามาได้รูดของเลขพี่น้อง เนาะ ก็ สำหรับ วันนี้ก็หลุดนะ ต่อไปนะคะแต่ไปได้ชุดรวมเนาะจะได้ไปอยู่ในชุดรวมนะ ถ้าใครจะเอาในชุดรวมก็จับในชุดรวมได้พี่น้องอันนี้พี่ใจแยกให้สำหรับวิ่งรูดเนาะต่อไปนอยพิเศษนะคะนอยพิเศษผลที่ออก28205ไปอยู่ในชุดรวมหมดเลยพี่น้องจ๋า นะ8228นะคะ05ก็ไม่มีนะคะพี่น้อง หลุดตัวนี้แล้วก็วิ่งรูดก็หลุดวันนี้โอ้โหหลุดกระจาย นะคะรอบปกติผลที่ออก117 86ไปอยู่ชุดรวมหมดเลยพี่น้องจ๋า17แล้วก็86เนาะ17 86ส่วนอันนี้ได้7นะพี่น้องนะได้เด่น7ใน7ของพี่ใจบอกว่าให้ถ้าเด่น มันชนกับชุดรวมนะให้ยึดตัวนั้นเนาะให้ยึดตัวที่เป็นชุดรวมนะคะ ไปได้ที่ชุดรวมนะถ้าชุดรวมพี่ใจจะวงเนาะถ้าเป็นรูดพี่ใจจะขีดข้างใต้นะคะ อันนี้คือได้วิ่งรูดนะคะ แล้วก็ อันนี้มีเข้าไหมตัวนี้เข้าที่7เนาะต่อไปนอย VIP ค่ะนอย VIP ผลที่ออกนะคะ35009หลุดมา3นอยมากองอยู่ข้างล่างหรือ2เด้งนะพี่น้องแล้วก็เจาะเข้าที่09เนาะ ตัวนี้เจาะเข้าตรงๆแล้วก็มีตัวชุดรวมตัวกลับนะคะ พี่น้อง09แล้วก็5005ก็จะอยู่ ในรูดนะคะได้รูด0เนาะเด่นที่0รูด0แล้ว แต่ตัวนี้เจาะได้ที่9ตรงๆนะ0เนาะแล้วก็อันนี้ได้50จะได้ในชุดรูดเนาะ นะคะพี่น้องจ๋า แต่ว่าอันนี้เด้งนะ อันนี้รูดเด้งนะคะรูดได้2เด้ง ถ้ารูดนะแล้วแต่ว่าถ้าใครเจาะก็ได้ที่เจาะด้วยนะคะพี่น้องจ๋า โอเคก็ มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องก็เข้ามากเข้าน้อยตามแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาออกอะไรเนาะก็ไปตาม สำหรับวันที่16นะคะวันนี้ก็จะมีเยอะเนาะมีเยอะทั้งหวยไทยออมสินธกส.รัฐบาล นะคะพี่น้องจ๋าวันนี้พี่ใจให้เด่นที่089เนาะ089ตัวจับคู่อยู่ด้านบนนะใครจะจับเองก็จับได้นะเพราะว่าตัวที่พี่ใจวางให้อีกสูตรหนึ่งเนี่ยมันก็จะจับคู่อยู่ตลอดเลยนะคะพี่น้องถ้าใครจับจุดได้เนาะ ส่วนตัวเด่นตัวเจาะพี่ใจก็วางให้ตามนี้พี่น้องชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเด่นแยกน้อยก็ดูนะคะตัวไหนที่เด่นอยู่ในชุดรวมเพื่อนๆก็ไปเอาที่ตัวพี่ใจเจาะเนาะหรือเพื่อนๆไม่ชอบมีในใจตัวที่เจาะอยู่ในใจก็สามารถจะไปเลือกหยิบจับเอาได้นะคะพี่น้องจ๊ะ ไม่ต้องเอาตามที่พี่ใจเจาะให้ก็ไปสามารถที่จะไปหยิบจับเอาได้เนาะไปหยิบจับเอาของตัวเองได้นะคะพี่น้องจ๊ะ แล้วก็อาจจะดูในแต่ เด่นแยกบางทีพี่ใจก็เจาะตัวแยกแต่ละรอบให้ด้วยบางทีก็ให้ไปรวมให้ไปดูที่ชุดรวมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ